มาเล่นกับแม่ดีกว่าลูกไม่ก็ไปจับนกนะ มาเล่นนี่ดีกว่าเนาะ ไม่ก็จับนกเนาะ ปล่อยนกไปลูกปล่อยนกไปนะเดี๋ยวแม่ก็มาจับนะ เล่นกับแม่ดีกว่านะครับ เล่นกับแม่ดีกว่า แม่น้องเปิดน้องไม่มวยก็ทำหมามาแล้วนะคะไหนตัวเนี้ยตัวดำนี่ยังมาทำหมัน ตัวดำก็รอให้ครบ9 เดือนถึงทำหมันนะคะ เนี่ย ไอตัวแสบเนี่ย ตัวแสบเนี่ย ตัวแสบเนี่ยไม่มาเยี่ยมได้แล้วลูกไม่มาเล่นกันลูกไม่มาเล่นกันลูกเล่นกับแม่นะลูก ไม่มาเล่นกับแม่นะคะ ไม่มาเรียบร้อยจังเลยไม่เหมือนพวกพี่ๆอ่ะ เนี่ย ดูน้องปีสองน้องปีสองอยู่ก็โน้นนะคะ เราจะจับนกเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูนกน้องปีสองกันนะคะปีสองมานี่มาลูก ปีสอง นี่ดูมันจ้อง นี่ปีสองมานี่ปีสอง นี่มานี่ลูกนกปีมาแล้ว มาหาแม่ลูก มาหาแม่แล้วน้องเล็กครับเล็กครับ นี่นะครับ หนูไม่ได้หนูจะจับนกใช่ไหม แม่หนูไม่เคยจับนกเลยนะเนี่ยมีแค่หนูคนเดียวเนี่ย หนูกับน้องเปิดเนี่ยน้องเปิดตัวเนี่ยจับนกเก่งจริงเลย จับไปแล้วก็มาแอบอยู่ตัวเนี้ย มาแอบกินนกอยู่ตัวเนี้ยใช่ไหมน้องเปิด แม่มาช่วยนกช้าไปอยู่ในท้องหนูเรียบร้อยแหละวันนั้นนี่ น้องดำครับ เอ้า เราไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปสำรวจป่านะครับ นี่มาเล่นกันดีกว่าลูกเล่นกับแม่ดีกว่าเนาะ น้องดำมาเล่นกันมาครับ เล่นกับแม่ดีกว่านะครับแม่ก็ไม่จับนกนะปล่อยนกไปลูกปล่อยนกไป ไปหนูกินตัวเดียวก็พอละ ปล่อยเขาไปนะครับ เนี่ยน้องเปิด รวมมาเนี่ยหาอะไรครับหาอะไรครับ เขาไปคาบหมาไปเลยเนี่ยมาดมก้นเขาทำไมเราโอ้ยไอ้ตัวนี้นี่ มาได้กันนะครับ